ตอนนี้สี่สาวรุ่นไซส์บิ๊กมารวมตัวกันแล้วนะครับผม ตอนนี้แยกกลุ่มเลยนะครับผม กลุ่มไซส์บิ๊กก็อยู่ส่วนไซส์บิ๊กนะครับ ดูครับออกมาจากน้องแล้วก็กลับไปคืนนะครับผม ดูครับ ไม่ได้ครับอยู่กับน้องไม่ได้ครับ ติดน้องครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพังคำหมื่นนะครับผม วันนี้เราก็มารอรับเพจอีจันนะครับ มีสามสาวอยู่ด้วยกันครับผม พังคำหมื่นน้องพรทิพย์แล้วก็พังน้องส้มนะครับ อยู่ด้วยกันครับวันนี้ เพจอีจันก็จะมาคุยในเรื่องโครงการหญ้าช้างนะครับผมว่าจะเอายังไงต่อนะครับ หลังจากที่หมดโครงการในเดือนตุลานี้นะครับ จะมีโครงการอะไรต่อหรือว่ายังไงก็มาคุยมาปรึกษากันนะครับ จะเอายังไงนะครับผม ดูนะครับผมคำหมื่นกับพรทิพย์เข้ากันได้สบายแล้วนะครับ ผมตอนนี้ เข้ากันได้ดีมากครับ เหมือนแม่กับลูกครับ ได้เจอกันหลายวันครับ หลังจากน้องพรทิพย์กลับจากสนามบินมาไม่ได้เจอหลายวันครับ วันนี้เพิ่งได้เจอครับ เหมือนก็รู้สึกว่าจะรักเด็กขึ้นมาทันทีเลยนะครับผม หลังจากที่ได้อยู่กับน้องพรทิพย์นะครับ ถ้าอาการแบบนี้รับประกันครับ ไม่มีอะไรครับ ไม่ทำเด็กแน่นอนครับน้องพรทิพย์ เหมือนก็ทักทายน้องครับ
ตัว เห็นนี่หน้าปะนะ
นี่เราก็มีหญ้าธรรมชาติครับผม เป็นเครือนะครับคำหมื่นก็กินเครือรอนะครับผม ดูครับออกมาจากน้องแล้วก็กลับไปคืนนะครับผม ดูครับ ไม่ได้ครับอยู่กับน้องไม่ได้ครับ ติดน้องครับ ครั้งนี้ติดแน่นอนครับ ครั้งแรกเราคิดว่าจะทำน้องครับ เราก็เลยระวังครับ แต่ตอนนี้เชื่อใจได้แล้วครับผม นี่คือการเลี้ยงแบบธรรมชาติของเรานะครับ จากช้างที่ไม่เคย รักเด็ก ก็รักเด็กนะครับผม วันนี้ดูสองเชือกไปก่อนนะครับ น้องส้มกับ พัง คําหมื่นครับ รุ่นใหญ่ครับผม ดูรุ่นบิ๊กสองสาวไปก่อนนะครับ ก็มี มาหลายคันแล้วนะครับผม ด้านบนรถน่าจะเป็น ภูผากับ พายประกายแก้วครับ ยังไม่ได้ลงรถนะครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นพายทองคูณครับ และบนรถอีกหลายๆเชือกนะครับผม วันนี้เราก็มาต้อนรับ ทาง คุณผีริจันทร์ครับ น้องช้างของเราก็มาต้อนรับหลายเชือกเลยครับผม น้องส้มครับ ไม่อยู่แล้วครับผม ตามน้องแล้วครับผม โอ้ร้องแล้วครับผม ไม่รู้จะไปหาเชือกไหนนะครับ น้องส้มครับ เราจะติดตามชีวิตน้องส้มครับวันนี้ ผมจะพาชมน้องส้มครับน้องส้มจะไปหาใครครับ น้องส้ม ไปแล้วครับ น้องส้มมาหาแม่โบวี่ครับ ตอนนี้สี่สาวรุ่นไซส์บิ๊กมารวมตัวกันแล้วนะครับผม ตอนนี้แยกกลุ่มเลยนะครับผม กลุ่มไซส์บิ๊กก็อยู่ส่วนไซส์บิ๊กนะครับ มีแต่สาวอวบๆนะครับงานนี้ ยังขาดอีกเชือกหนึ่งนะครับผมยังขาดอีกสีนวลครับ สีนวล ไม่รู้จะมาหรือเปล่าครับวันนี้เพราะว่า ควาน ไปเกี่ยวข้าวนะครับ ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะครับ วันนี้ชมสี่สาวไปก่อนนะครับ มีแต่เชือกลำบึกลำบึกเลยนะครับแน่นบึกเลยครับ นี่ก็ ช้างพาย ลายเชือกนะครับ นิ่งมากครับผมอยู่ด้วยกันครับ อยู่ด้วยกันแบบนี้นิ่งมากครับผมไม่ไปไหนครับ มีจ่าฝูงใหญ่ขนาดนี้ครับ สาวพี่ดาวครับ สาวไซบิ๊กครับผม ดูครับดูก็หยอกอะไรกันนะครับผม น้องส้มกับ โบวี่ครับ นี่ของเราก็ มารวมตัวกันเยอะแล้วนะครับ ภูผาครับ ฝั่งนี้ก็ภูดอยกับแสนรักครับ พี่ภูดอยตัวใหญ่ครับน้องแสนรักตัวเล็กนะครับผม สองเชือกครับ ตอนนี้ก็แยกกันมาหากินหญ้าแล้วนะครับผม นะครับผมห่างกันไม่ได้ครับผม ไปไหนต้องไปด้วยกันครับ พี่ดาวคำหมื่นและสีนวลครับถ้ามีสีนวลก็สุดยอดนะครับงานนี้ พี่ดาวกับคำหมื่นต้องไปไหนต้องไปด้วยกันครับ
ภาษาไทยเรียก ใส่ไก่เนาะครับ
ยืนกินด้วยกันอย่างอร่อยแล้วนะครับผม คำหมื่น จ่าฝูงครับ มีจ่าฝูงใหญ่ครับ สุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปช่องพังคำหมื่นนะครับผม ส่งกำลังใจมาให้ช่องคำหมื่นเสมอมาครับผม ก็ฝากช่องพังคำหมื่นด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องพังคำหมื่นด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ